มากกว่ากันหรือน้อยกว่ากันอยู่เท่าไหร่ เราไปเริ่มเรียนกันเลยค่ะ นักเรียนดูภาพที่หน้าจอเลยค่ะ กำหนดให้ขนมปังหนักสี่ขีด เค้กหนักกว่าขนมปังเจ็ดขีด อยากทราบว่าเค้กหนักเท่าไหร่คะ นักเรียนมีวิธีคิดอย่างไรคะ ใช่แล้วค่ะ เค้กหนักกว่าขนมปัง จึงนำสี่ขีดบวกด้วยเจ็ดขีด เท่ากับเท่าไหร่คะ คิดดูสิคะ เก่งมากค่ะ ได้เท่ากับสิบเอ็ดขีด ดังนั้นเค้กหนักสิบเอ็ดขีดนั่นเองค่ะ นักเรียนคนใดตอบถูกเก่งมากๆเลยนะคะ เราไปดูภาพต่อไปกันเลยค่ะ ดูที่หน้าจอนะคะ คุกกี้เบากว่าเค้กห้าขีด ดังนั้นคุกกี้หนักเท่าไหร่คะ นักเรียนมีวิธีคิดอย่างไรคะ คุกกี้เบากว่าเค้ก เราจะทำอย่างไรคะ ใช่แล้วค่ะ เราก็จะนำสิบเอ็ดขีด ลบด้วยห้าขีด ได้เท่ากับเท่าไหร่คะ เก่งมากค่ะ ได้เท่ากับหกขีด ดังนั้นคุกกี้หนักหกขีดนั่นเองค่ะ จากข้อมูลอะไรหนักที่สุดคะ เก่งมากค่ะ เค้กหนักที่สุด แล้วอะไรเบาที่สุดคะ ใช่แล้วค่ะ ขนมปังเบาที่สุด นักเรียนคนใดตอบถูกทั้งหมด เก่งมากๆเลยนะคะ เรามาประลองความคิดกันต่อเลยนะคะ นักเรียนดูภาพที่หน้าจอนะคะ มีอะไรชั่งอยู่บนเครื่องชั่งสปริงบ้างคะ ใช่แล้วค่ะ นั่นก็คือ แก้วมังกร แตงโม และมะละกอนั่นเองค่ะ แล้วนักเรียนทราบไหมคะ ว่าแก้วมังกรหนักกี่ขีด เข็มชี้น้ำหนักชี้ไม่ถึงตัวเลขหนึ่ง แสดงว่าแก้วมังกรเบากว่าหนึ่งกิโลกรัม แล้วแก้วมังกรหนักกี่ขีดคะ เก่งมากค่ะ เข็มชี้น้ำหนักชี้เลยตัวเลขศูนย์มาขีดที่สี่ นั่นก็คือแก้วมังกรหนักสี่ขีดนั่นเอง นักเรียนคนใดตอบถูกเก่งมากๆเลยนะคะ เรามาดูกันต่อเลยค่ะ ต่อไปนักเรียนดูสิคะ ว่าแตงโมหนักกี่ขีด เข็มชี้น้ำหนักชี้เลยตัวเลขใดไปคะ ใช่แล้วค่ะ เข็มชี้น้ำหนักชี้เลยตัวเลขหนึ่ง เราทราบอยู่แล้วว่าหนึ่งกิโลกรัมเท่ากับสิบขีด นักเรียนดูสิคะว่าเข็มชี้น้ำหนักชี้เลยตัวเลขหนึ่งไปกี่ขีด เอ แล้วแตงโมหนักกี่ขีดคะ เข็มชี้น้ำหนักชี้เลยตัวเลขหนึ่งไปห้าขีด ดังนั้นแตงโมหนักสิบห้าขีดนั่นเอง นักเรียนคนใดตอบถูกยอดเยี่ยมมากเลยนะคะ สุดท้ายมะละกอค่ะ มะละกอหนักกี่ขีดคะ เข็มชี้น้ำหนักชี้ไม่ถึงตัวเลขหนึ่ง แสดงว่ามะละกอหนักกี่ขีดคะ เข็มชี้น้ำหนักชี้เลยตัวเลขศูนย์ไป ขีดที่เจ็ด นั่นก็คือมะละกอหนักเจ็ดขีดนั่นเอง นักเรียนคนใดตอบถูกเก่งมากๆเลยนะคะ ยอดเยี่ยมมากเลยค่ะ จากข้อมูลมะละกอหนักกว่าหรือเบากว่าแตงโมคะ ถูกต้องค่ะ เบากว่า แล้วเบากว่ากี่ขีดคะ นักเรียนมีวิธีคิดอย่างไรคะ ใช่แล้วค่ะ นำผลไม้ที่มีน้ำหนักมากกว่า ลบด้วยผลไม้ที่มีน้ำหนักน้อยกว่า เราจึงนำสิบห้าขีด ลบด้วยเจ็ดขีด เท่ากับเท่าไหร่คะ เก่งมากค่ะ เท่ากับแปดขีด ต่อไปจะถามว่า แตงโมหนักกว่าหรือเบากว่าแก้วมังกรคะ เก่งมากค่ะ หนักกว่า แล้วหนักกว่าเท่าไหร่คะ นักเรียนมีวิธีคิดอย่างไรเอ่ย เก่งมากค่ะ นำสิบห้าขีด ลบด้วยสี่ขีด เท่ากับเท่าไหร่คะ ยอดเยี่ยมมากค่ะ เท่ากับสิบเอ็ดขีด แก้วมังกรหนักกว่าหรือเบากว่ามะละกอคะ ใช่แล้วค่ะ เบากว่า แล้วเบากว่ากี่ขีดคะ นักเรียนมีวิธีคิดอย่างไรเอ่ย ใช่แล้วค่ะ นำเจ็ดขีด ลบด้วยสี่ขีด เท่ากับเท่าไหร่คะ เก่งมากค่ะ เท่ากับสามขีด นักเรียนคนใดตอบถูกเก่งมากๆเลยนะคะ จากข้อมูลที่นักเรียนทราบไปแล้ว อะไรหนักที่สุดคะ เก่งมากค่ะ แตงโมหนักที่สุด แล้วอะไรเบาที่สุดคะ เก่งมากค่ะ แก้วมังกรนั่นเอง นักเรียนคนใดตอบถูกทั้งหมดเก่งมากๆเลยนะคะ ครูขอปรบมือให้เลยค่ะ วันนี้นักเรียนได้เรียนรู้ว่า การเปรียบเทียบน้ำหนักของสิ่งสองสิ่ง เป็นการบอกว่าสิ่งใดหนักเท่ากัน หนักกว่ากัน หรือเบากว่ากันอยู่เท่าไร อาจมีหน่วยเป็นขีดนะคะ นักเรียนอย่าลืมหมั่นทบทวนและทำแบบฝึกหัดเพิ่ม สำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ